สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเติมความสุขกับธรรมะทันสมัยสไตล์ CPO ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์กันแล้วนะคะ วันนี้ปรางรัตน์มีความยินดีที่จะขอนำทุกท่านไปร่วมชื่นชมบรรยากาศ กิจกรรมธรรมสัญจร ของเหล่าสมาชิกพุทธปัญญาชมรมบริษัท CPO จำกัดมหาชน และร่วมชื่นชมทัศนียภาพอันสวยงามของจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ว่าตอนนี้จะขอเชิญทุกท่านมาร่วมฟังธรรมบรรยาย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา จากท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสุคะโต จังหวัดชัยภูมิ พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลกันก่อนเลยค่ะ ช่วงธรรมะอภิรมย์
เข้าพรรษา ควรเป็นเวลา เป็นโอกาสที่เราจะเข้าหาธรรมะ อย่างจริงจัง ใครที่เคย มีธรรมะ รักษาชีวิตรักษาจิตใจอยู่แล้ว ก็ยิ่ง เห็นความจำเป็น ของการที่จะ พาจิตพาใจเข้าหาธรรม ให้เข้มข้นจริงจังมากขึ้น ส่วนใครที่ ห่างเหิน ห่างไกลจากธรรมะ ก็ควรให้โอกาสแก่ตัวเอง ในการใช้เวลา3 เดือนเนี่ย พาจิตพาใจ เข้าใกล้ธรรมะมากขึ้น เพราะว่า ธรรมะนั้นเนี่ย จะสามารถช่วยทำให้จิตใจของเรา เป็นสุข ผ่อนคลายโปร่งเบา เราทำงานแต่ละวันแต่ละวัน ไม่ควรจะเป็นไป เพื่อมีเงินมีทอง หรือว่ามีอำนาจบริษัทบริวารเท่านั้น แต่ควรมีชีวิตเพื่อ การพบความสุขภายใน จิตใจที่โปร่งเบา และช่วงเวลาเข้าพรรษานี่แหละ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ หลายคนตั้งใจว่า วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาก็จะเข้าวัดฟังธรรมทำบุญ อันนั้นก็ดีอยู่ แต่ก็อยากจะให้ เราได้ทำมากกว่านั้น เพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตจิตใจของเรา ได้รับการอาบรด ด้วยน้ำแห่งธรรม อย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง3 เดือนหรือตลอดพรรษานี้ เช่น พยายามรักษาศีลให้มั่นคง ใครที่ศีลห้า ไม่ค่อยหนักแน่นมั่นคง ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าจะตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า อธิษฐานนี้ ไม่ได้แปลว่าขอแต่หมายถึงการ ตั้งจิตแน่วแน่ ที่จะทำสิ่งดีงาม ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้เนี่ย เราก็จะสามารถ รักษาศีลได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้ง3 เดือน โดยเพราะคนที่ ติดเหล้าหรือติดอบายมุข นะ ร่างกายของเราเนี่ย ถูก อบายมุขโดยเฉพาะสุรายาเสพติดหรือแม้แต่บุหรี่เนี่ย กัดกร่อน บั่นทอน ทำให้อายุสั้นลงสั้นลง เราควรรักร่างกายของเรา ดูแลร่างกายของเรา ด้วยการ ละ เลิก อบายมุขเหล่านี้ มันจะเป็นของขวัญ ที่เราสามารถจะมอบให้แก่ชีวิตของเราได้ ก็ใช้ช่วงโอกาสเข้าพรรษานี่แหละ นะในการ สร้างความเจริญงอกงามให้แก่จิตใจ ส่วนคนที่รักษาศีลห้าไว้ได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ก็น่าจะใช้เวลาช่วงนี้เนี่ย ทำสิ่ง ดีๆให้มากกว่านี้ บางคนอาจจะรักษาศีลห้าได้ดีแต่ว่าอาจจะติดอบายมุขบางอย่างเช่นชอบเที่ยวห้าง ติดเกมออนไลน์ หรือว่าติดกาแฟ หรือว่าแม้กระทั่งนิสัยไม่ดีบางอย่างเช่นชอบนินทา ชอบบ่นชอบจู้จี้ หลายคนก็รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็เลิกไม่ได้ที่จริงเลิกได้ ถ้าตั้งใจ ก็ควรใช้ช่วงเวลาเข้าพรรษานี่แหละ ตั้งจิตมุ่งมั่นกับตัวเองว่าเนี่ย พรรษานี้เนี่ย ฉันจะเลิกให้ได้ นะหรือว่า ถ้าจะ เกี่ยวข้องกับมันบ้างก็ ทำให้น้อยลง หลายคนติดเกมหลายคนติดอินเทอร์เน็ตหลายคนติดละครโทรทัศน์ ติดละครเกาหลีจนกระทั่งไม่เป็นอันหลับอันนอน ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน ก็ควรที่จะ ตั้งจิตว่าเนี่ย ในพรรษานี้เนี่ย ฉันจะเลิกนะ ใหม่ๆอาจจะยากแต่ว่า ไม่นานก็จะทำได้ และจะรู้สึกว่ามันสบาย บางคนอาจจะเคร่งครัดขึ้นอีกหน่อย เช่นตั้งใจว่าจะสมาทาน มังสวิรัตินะ ถือศีลวัตรข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เป็นการ เสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็ง ด้วยความตั้งใจ แล้วก็เป็นการบำรุงสุขภาพด้วย มีหลายอย่างที่เราสามารถจะทำได้ ในช่วงเข้าพรรษา เพื่อการทำให้ชีวิตจิตใจนี้โปร่งเบา เช่นบางคนอาจจะตั้งจิตว่า ก่อนนอน ทุกคืน ตลอดพรรษานี้จะสวดมนต์ วันไหนแม้จะเหนื่อยแม้จะกลับบ้านดึกก็จะไม่ทิ้งการสวดมนต์ แต่แทนที่จะสวดยาวอาจจะสวดสั้นก็ได้แต่ขอให้สวด แต่บางคนอาจจะเลือกที่จะ นั่งสมาธินะ นั่งสมาธิ ก่อนนอน อย่างน้อยวันละ5 นาทีก็ยังดี หรือว่าถ้าสามารถทำ เมื่อตื่นนอน ขึ้นได้ด้วยนี่ก็จะดี เราสามารถจะทำอะไรดีๆได้ตั้งหลายอย่าง ในช่วง เข้าพรรษาตลอด3 เดือนนี้ หลักก็คือว่า เพื่อให้เราเนี่ย ได้เข้าใกล้เข้าหาธรรมะมากขึ้น เป็นการเปิดโอกาสให้กับชีวิตจิตใจของเรา ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ก็วุ่นวาย นะกับ ภารกิจการงานการทำมาหากิน หรือบางทีก็ถูก สิ่งยั่วยุดึงดูด กระตุ้นเร้าจิตใจ จนกระทั่ง หาความสงบไม่ได้ แต่ว่า ถ้าเราใช้โอกาสนี้เนี่ยนะ มันจะเป็นการ สร้างสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราเอง นะ เราลองพิจารณาดูนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในปีนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ทำความกังวลทำความหนักใจให้แก่เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การติด เที่ยวการติดสนุก หรือว่าการติดอบายมุขการติด สุรา หรือว่าเสพติดความสะดวกสบาย ติดความบันเทิงเริงรมย์ ในส่วนเรื่องของจิตใจเราก็รู้ว่า มันสร้างภาระให้แก่จิตใจบางทีก็บั่นทอนร่างกาย แต่เราไม่ค่อยมีกำลังที่จะเลิก เราก็ต้องอาศัย ช่วงโอกาสสำคัญ เช่นวันพระ หรือว่าช่วงเข้าพรรษานี่แหละนะ3 เดือนเนี่ยมันเป็นเวลา ที่จะทำให้เราเนี่ย พักผ่อนทั้งกาย แล้วก็ใจได้